การผลิตสารเคลือบโลหะที่นิยมใช้อย่างแพร่หลายในหลากหลายอุตสาหกรรม ซึ่งกระบวนการชุบผิวโลหะด้วยไฟฟ้านั้น อาศัยหลักการพื้นฐานทางไฟฟ้าเคมี ในการเหนี่ยวนำไอคอนของโลหะ เพื่อให้เกิดปฏิกิริยารีดักชันและเกิดการพอกพูนของโลหะขึ้นบนผิวของชิ้นงาน ซึ่งการชุบเคลือบผิวโลหะด้วยไฟฟ้า ส่วนใหญ่ทำการชุบในอ่างสารละลายอิเล็กโทรไลต์ที่มีสารละลายโลหะที่ต้องการเคลือบลงบนผิวโลหะชิ้นงานละลายอยู่ เมื่อจ่ายไฟฟ้ากระแสตรง จะเกิดการเคลือบผิวโลหะที่ต้องการบนชิ้นงาน ซึ่งการชุบเคลือบผิวโลหะแบบแปรงปัดจำเป็นต้องใช้แรงงานคนปัดแปรงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งใช้เวลาหลายชั่วโมงทำให้เกิดความเมื่อยล้า และอาจส่งผลให้ผิวเคลือบไม่สม่ำเสมอ และทำงานได้เฉพาะในโรงงานเท่านั้นจากการเห็นสภาพปัญหาดังกล่าว รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปาพจน์ เจริญอภิบาล อาจารย์ประจำสาขาวิชา วิศวกรรมอุตสาหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จึงได้คิดค้นและพัฒนาอุปกรณ์สำหรับเคลือบผิวโลหะด้วยไฟฟ้าแบบพกพา ซึ่งสามารถทำการชุบเคลือบผิวโลหะนอกที่ตั้งโรงงานชุบเคลือบได้ ใช้ได้ทั้งงานท่อโลหะ เสาไฟฟ้า เสาอาคาร เป็นต้นสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรม เช่น อุตสาหกรรมน้ำมันและแก๊ส โรงไฟฟ้า หรือโรงงานอุตสาหกรรมการผลิตทั่วไป
ครับ สวัสดีครับ งานวิจัยนี้นะครับเป็นงานวิจัยที่เราศึกษาวิจัยพัฒนาร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นและสถาบันวิจัยโลหะและวัสดุจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผู้ร่วมงานก็จะมีผมนะรองศาสตราจารย์ปาพจน์เจริญอภิบาล นักศึกษาปริญญาเอกนะครับนายคมศักดิ์หาลชัย แล้วก็ทางจุฬาก็จะมีด็อกเตอร์ เจียเควียนฉินนะครับแล้วก็รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยุทธนันท์บุญยงมณีรัตน์ครับ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำ อุปกรณ์ สำหรับการชุบเคลือบด้วยไฟฟ้านะครับ แบบพกพาที่สามารถใช้ชุบ โลหะที่มีรูปร่างเป็นทรงกระบอกได้นะครับหลักๆก็คือใช้สำหรับ เคลือบผิวท่อนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ท่อประมาณนี้นะครับมีใช้อยู่ทั่วไปตาม โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่อแรงดันท่อแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับก็จะมีท่อหลายชนิดมากนะครับ ซึ่งท่อพวกนี้เนี่ย สำหรับหลายๆงานเนี่ยมันจะต้อง เกิดการกัดกร่อนนะบางครั้งมันเกิดการกัดกร่อนบางครั้งเกิดการสึกหรอนะครับ ท่อพวกนี้ถ้าเรา ทำผิวป้องกันผิวให้ดีนะอายุการใช้งานก็จะยาวนานขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่เขาใช้วิธีทาสีกันสนิมนะฮะแต่ว่าในหลายๆงานเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับ คุณสมบัติยังไม่ดีพอ วิธีหนึ่งที่จะใช้เคลือบผิวท่อเหล่านี้ได้ก็คือใช้การชุบด้วยไฟฟ้านะครับหรือที่เราเรียกว่า electroplating นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย electroplating เนี่ยมันมีมานานนะในปัจจุบันเนี่ย มันถูกพัฒนาก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะเราสามารถควบคุมคุณสมบัติหลายๆอย่างของ electroplating ได้โดยการ ควบคุมสารละลายโดยการปรับสูตรสารละลายนะครับเราสามารถควบคุม grain นะเพราะฉะนั้นเราสามารถ ปรับคุณสมบัติของผิวเคลือบได้อย่างค่อนข้างดีนะดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนี้หลายเท่านะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นนะในปัจจุบันยังมีการพัฒนาให้เราสามารถเคลือบร่วมนะเราสามารถเคลือบอนุภาคอื่นๆร่วมกับการเคลือบโลหะได้นะอย่างเช่นเคลือบอลูมินาเคลือบเพชร นะครับเพื่อให้สารเคลือบเหล่านี้เข้าไปฝังที่ผิวเคลือบเพื่อปรับปรุงคุณสมบัติให้ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับคราวนี้ท่อพวกนี้เนี่ย เวลาติดตั้งที่โรงงานแล้ว มันจะ ไปเคลือบหน้างานเนี่ยไม่ได้นะโดยปกติเขาจะต้องตัดชิ้นงานแล้วส่งไปที่โรงชุบนะมันจะเป็นอ่างชุบขนาดใหญ่เพื่อทำการชุบเคลือบนะครับ ดังนั้นเราจึงพัฒนา ตัวการ เครื่องเคลือบแบบพกพานี้เพื่อ แก้ปัญหานี้นะครับ การตัดชิ้นงานส่งมาโรงชุบสำหรับท่อขนาดใหญ่หรือมีความยาวเยอะๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะหรือใช้ต้นทุนในการ ทำค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อุปกรณ์เคลือบนี้นะครับสามารถประยุกต์ใช้กับสารเคลือบหลากหลายชนิดนะครับ เดี๋ยววันนี้ที่จะมาสาธิตให้ดูก็จะเป็น สารนิกเกิลโคบอลต์นะครับ ซึ่งเราผสมผงอลูมินาไปด้วยนะครับตัวนี้ ปกติแล้วสารเคลือบนิกเกิลโคบอลต์นี่ก็ใช้เป็นสารเคลือบในงานอุตสาหกรรมหลากหลายนะครับก็จะป้องกันสนิมแล้วก็มีความแข็ง สูงนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะให้ คมศักดิ์สาธิตให้ดูนะครับเราก็จะเทสารละลายป้อนเข้าไปในอุปกรณ์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ภายในอุปกรณ์ตัวนี้นะครับภายในเครื่องเคลือบแบบพกพาตัวนี้ ข้างในจะมีตะแกรงแพลตินัมอยู่ซึ่งทำหน้าที่เป็นขั้วแอโนดคราวนี้เราก็มาจับกับโลหะที่เราต้องการจะเคลือบเนี่ยให้เป็นขั้วคาโทด นะครับเดี๋ยวให้คมศักดิ์สาธิตให้ดูนะครับ
สำหรับอุปกรณ์ชุบเคลือบผิวโลหะตรงนี้นะครับ จะทำเป็นลักษณะของแบบสามารถพกพาได้นะครับ ภายในก็จะเป็นพื้นที่เอาไว้เก็บสารละลายในขณะเคลือบนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ เอาไว้ยึดกับ แผ่นตะแกรงแอโนดซึ่งเป็นแผ่นแพลตินัมนะครับ รอบด้านนะครับก็จะมีปุ่มขึ้นมาเพื่อจะ ไว้เจาะเป็นรูนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำ สารละลายโฟลว์เข้าและออกนะครับ ซึ่งเราทำไว้หลายรูเนื่องจากว่าในกรณีที่เราชุบเคลือบผิวในรูปแบบทิศทางที่ต่างจากในภาพนะครับ อาจจะเป็นในลักษณะแนวนอน หรือคว่ำลงนะครับ ปุ่มเหล่านี้ก็จะสามารถใช้ได้หลากหลายนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราดูชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำผิวชิ้นงานให้สะอาดในจุดที่เราต้องการที่จะเคลือบผิว แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ชุบเคลือบผิวนี้เข้าไปดังที่เห็นนะครับ เนื่องจากว่าอุปกรณ์เป็นการพัฒนาในต้นแบบอยู่นะครับ ซึ่งในอนาคตก็จะมีการพัฒนาให้สามารถยึดติดกับ ชิ้นงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ในเบื้องต้นโดยหลักการคือเราจะพยายามยกห้องแลบหรืออ่างชุบเคลือบผิวให้สามารถนำไปปฏิบัติงานข้างนอกได้ อย่างเช่นเสาไฟที่อยู่ ตามถนนนะครับ หรือไม่ก็ เป็นเสาหรือแท่งเหล็กที่อยู่ในโรงงานครับผม หลังจากติดตั้งอุปกรณ์ชุบเคลือบผิวโลหะเข้าไปยังชิ้นงานแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเติมสารละลายนะครับ เข้าไปยังอุปกรณ์ชุบเคลือบผิวโลหะนะครับ ซึ่งสารละลายนี้เราสามารถ ผสมได้หลากหลายสูตรนะครับ ตามความต้องการคุณสมบัติของผิวชิ้นงานสุดท้าย อย่างเช่นนิกเกิลโคบอลต์นิกเกิลทังสเตนนะครับ เนื่องจากเครื่องนี้เป็นเครื่องต้นแบบนะครับ จากการออกแบบเราได้ <coughs> ในอนาคตนะครับ จะพัฒนาให้มีปั๊มมอเตอร์นะครับ ปั๊มสารละลายให้หมุนเวียนอยู่ในนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ แต่วันนี้เป็นการทดลองสาธิตนะครับ ก็จะทำการเติมสารละลายโดยใช้ บีกเกอร์นะครับ ค่อยๆเติมเข้าไปในสายยาง สารละลายนี้เป็นสารละลายนิกเกิลโคบอลต์นะครับ จากนั้นเราจะค่อยๆเติมเข้าไปในสาย ครับตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะได้แล้ว ครับหลังจากนั้นเราก็จะเปิดเครื่อง power supply นะครับ แล้วก็ปรับ แอมป์เข้าไปนะครับ ปรับเพิ่มกระแสนะครับแล้วก็รอ ครับก็รอ นะครับเวลาตามที่เรากำหนดนะครับซึ่ง เวลาที่กำหนดก็จะขึ้นกับการทดลองที่เราได้ทดลองไว้นะครับว่าเราต้องการผิวเคลือบ หนาเท่าไหร่นะครับ เราก็กำหนดตามเวลาที่เรากำหนดนะครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ผิว โลหะนะครับ หลังจากที่เคลือบเสร็จนะครับ ก็จะเห็นว่า มีสารเคลือบไปเกาะติดอยู่ชัดเจนนะครับ ก็อุปกรณ์นี้ จะมีประโยชน์สำหรับเวลาเราต้องการจะซ่อมท่อนะฮะอาจจะเป็นเฉพาะจุดนะครับ อาจจะเป็นบริเวณที่ทางโรงงานตรวจสอบแล้วว่าโอเคมีปัญหาเริ่มเกิดการกัดกร่อนเริ่มเกิดการสึกหรอนะครับ เราก็สามารถประยุกต์ใช้อุปกรณ์นี้ได้เลยไปซ่อมหน้างานเลยในการเคลือบโลหะเข้าไปนะครับ ซึ่งอย่างตัวที่เราเคลือบในวันนี้เนี่ยเราสาธิตเป็นตัวนิกเกิลโคบอลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีค่าความแข็ง อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบหกร้อยใน Vickers Scale นะครับ ซึ่งก็แข็งกว่าเหล็กธรรมดาอยู่หลายพอสมควรนะครับ ที่สำคัญคือมันป้องกันสนิมด้วยนะครับ ถ้าต้องการความแข็งมากกว่านี้อาจจะประยุกต์ใช้สารเคลือบอื่นนะครับ ซึ่ง ในแลบเราเนี่ยก็พัฒนาสารเคลือบหลากหลากหลายชนิดนะครับ ตัวล่าสุดที่เรา ลองทำดูจะเป็นตัว นิกเกิลทังสเตนโบรอนนะครับ ตัวนั้นจะมีความแข็ง สูงถึง ประมาณ แปดร้อย ในใน Vickers Scale ซึ่งก็เทียบเท่ากับการเคลือบโครมนะครับ
อุปกรณ์สำหรับเคลือบผิวโลหะด้วยไฟฟ้าแบบพกพานี้ สามารถนำไปใช้สำหรับชุบเคลือบผิว หรือซ่อมบำรุงท่อโลหะ หรือโลหะทรงกระบอกด้วยไฟฟ้า โดยไม่จำเป็นต้องนำชิ้นงานที่ต้องการชุบมาที่โรงงานชุบเคลือบ แต่สามารถนำไปซ่อมบำรุงได้เอง สะดวกต่อการใช้งานนอกสถานที่ ควบคุมปัจจัยที่ส่งผลต่อคุณภาพในการเคลือบผิวโลหะได้ สามารถทำการเคลือบวัตถุที่มีพื้นที่ผิวสูงได้อย่างต่อเนื่อง ประหยัดเวลาและคุ้มค่า สารเคลือบไม่เป็นพิษ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย